สวัสดีครับนักเรียน Hello class อุ๊ยวันนี้คุณครูมาแปลกทำไมไหว้นักเรียนก่อนนะครับ วันนี้คุณครูอยากจะรณรงค์แล้วก็นำเสนอนะครับ นักเรียนการที่เราเอาวัฒนธรรมไทยนำก่อนแล้วค่อยเป็นวัฒนธรรมฝรั่งนะครับ อย่างเช่นการทักทายนักเรียนนักเรียนลองถ้าเจอฝรั่งหรือทำอะไรก็ช่างที่ต้องออกไปสู่สายตาชาวโลก ลองทำเป็นของคนไทยก่อน อย่างเช่นเมื่อกี้คุณคุณครูทำนะครับ ก็ไหว้ก่อนทักเป็นภาษาไทยแล้วค่อยพูดภาษาอังกฤษ แม้แต่ในชั้นเรียนนักเรียนลองดูนะครับ พูดภาษาไทยก่อนไหว้ภาษาไทยก่อน แล้วค่อยแปลภาษาอังกฤษตามนะครับ Hello class อย่างนี้เป็นต้นนะครับ สวัสดีครับนักเรียน Hello class อย่างนี้เป็นต้นนะครับ มาเรามาดูกันซิว่าวันนี้คุณครูจะนำมาเสนออะไรนะครับ This time I'm going to present to you about present simple tense นะครับ วันนี้คุณครูจะมานำเสนอเกี่ยวกับ present simple tense นะครับอ่าเรามาดูซิ present simple tense เนี่ยมันคืออะไร มันมีโครงสร้างว่าอะไรนะครับ มันคือโครงสร้างการแต่งประโยคที่มีสูตรว่าประธานตามด้วยกริยาช่องที่ หนึ่ง จะเติม s es ที่กริยานะครับ เมื่อประธานเป็นเอกพจน์บุรุษที่ สาม คือกลุ่มนี้นี่นี่กลุ่มนี้นะครับนักเรียนอ่าจะเติม s es ที่กริยาเลยนะครับ ใช้กับเหตุการณ์เกิดขึ้นซ้ำๆหรือความข้อเท็จจริงทั่วไปนะครับ ส่วนประธานกลุ่มหนึ่งเป็นบุรุษที่ หนึ่ง และบุรุษที่ สอง เป็นเอกพจน์และพหูพจน์ก็ได้นะครับ เรามาดูกันนะว่าประธานกลุ่มนี้ไม่ได้แก่อะไรบ้าง ประธานกลุ่มที่ หนึ่ง I you we they Tom and Jim those cats นะครับ ทั้งหมดเนี่ยคือประธานคือผู้กระทำกิริยาอย่างเช่นคุณมีคำว่า run run จะแบ่งเป็น สอง ภาคนะครับ ก็คือเป็นกริยาพหูพจน์ run กับ runs นะครับอ่าเหมือนภาคที่แล้วที่ครูแนะนำคำศัพท์นะครับครูจะทำเป็นกริยาพหูพจน์กับกริยากับประธานที่เป็นเอกพจน์นะครับอ่าดังนั้นนะครับ บอกว่า I run ฉันวิ่งนะครับ you run คุณวิ่ง we run พวกเราวิ่ง Tom and Jim run นะครับและจิมวิ่งนะครับ those cats run นะครับวิ่งนะครับแมวเหล่านั้นวิ่งนะครับ สังเกตนะครับใช้กริยาช่องที่ หนึ่ง หมดเลยนะครับ แต่ถ้าประธานเป็น he she it Tom ชื่อผู้ชายคนเดียว จิมชื่อผู้ชายคนเดียว หรือ that cat สัตว์ตัวเดียวนักเรียนครับกริยาที่ใช้จำเป็นจะต้องเติม s นะครับ และบางคำเติม es นะครับ พวกเสียงที่ลงท้ายยาวๆ มันจะเติม es นักเรียนนะครับ และเพิ่มเป็นหนึ่งพยางค์อย่างเช่นคำว่า watch ก็เป็นมันเนี่ย พอเติม es เข้าไปก็เป็น watches นะครับ เป็นอีกพยางค์หนึ่งเลยนะครับ อ้าว อันนี้คุณยกตัวอย่างคำว่า run ก็จะกลายเป็น he runs she runs it runs Tom runs Jim runs the โทษทีครับ the that cat runs อ่าเติม s เข้าไปนะครับ นี่คือการแต่งประโยค สอง ภาคนะครับ กับเหตุการณ์เกิดขึ้นซ้ำๆนะครับ ด้วยคำว่า run เพียงคำเดียวนะครับ ถัดมาครับนักเรียน แล้วที่ว่าเกิดขึ้นซ้ำๆมันมีคำบอกเวลาไหมมีซี่นะครับเป็นการบอกความถี่นะครับสำหรับ present simple tense นะครับคือ หนึ่ง พวกที่ใช้เติมท้ายประโยคคำพวกนี้ทั้งหมดนะครับนักเรียนใช้เติมท้ายประโยคได้เลยนะครับอย่างเช่น I eat breakfast every day ฉันกินอาหารเช้าทุกวันอ่า every day แปลว่าทุกวันนะครับ I eat breakfast once a day ฉันกินอาหารเช้าหนึ่งครั้งต่อวันนะครับ once a day หรือเป็น twice a day นะครับ I eat breakfast twice a day นะครับฉันกินอาหารเช้าสองครั้งต่อวันนะเติมท้ายอย่างเดียวเลยนะครับ I eat breakfast three times a day ฉันกินอาหารเช้าสามครั้งต่อวัน โอ้โห กินยังไงสามครั้งต่อวันนะครับ กิน สิบ นาทีกิน สิบ นาทีกินหรือเปล่าในภาคเช้านะครับอ่านะครับ ข้อสังเกตนะครับนักเรียนถ้า สาม ครั้งขึ้นไปจนถึงเป็น สิบ สิบ ครั้งเป็นร้อยๆครั้งใช้ times คำนี้เติม s นะครับ เพื่อให้มีความหมายว่าครั้ง แต่ถ้า time เฉยๆไม่เติม s นะครับ มันจะแปลว่าเวลาได้ด้วยนะครับ ต่อมาครับพวกที่ สอง คือพวกใช้อยู่ที่วางไว้หน้ากริยาแท้ได้แก่นะครับ always เสมอนะครับ usually ปกติแล้ว sometimes บางครั้ง often บ่อย rarely แทบไม่ seldom แทบไม่ hardly แทบไม่นะครับ พวกนี้มีความหมายเป็นปฏิเสธนะครับ แต่มีความหมายว่าแทบไม่คือไม่ค่อยทำเลยนะครับอ่ะเรามาดูกันว่าถ้าสมมุติว่าคุณมีคำว่า I eat breakfast แทรกยังไง ไว้หน้า eat เลยครับ I eat always eat breakfast นะครับ I usually eat breakfast นะครับ มันให้ความหมายเลยครับว่า ปกติแล้วฉันกินอาหารเช้า I sometimes eat breakfast บางครั้งฉันกินอาหารเช้า I often eat breakfast ฉันกินอาหารบ่อยนะครับ often นะครับนักเรียนไม่ออกเสียง t นะครับ ออกเสียง f ไปเลยนะครับ I rarely eat breakfast ฉันแทบไม่กินอาหารเช้า I seldom eat breakfast ฉันแทบไม่กินอาหารเช้า หรือจะเป็น I hardly eat breakfast ฉันแทบไม่กินอาหารเช้าคำว่า hard นะครับกับ hardly มันคนละคำนะครับ hard ปกตินะครับแปลว่าแข็งหรือว่ายากนะครับ แต่ถ้า hardly มันแปลว่าแทบไม่นะครับ นี่คือหลักการนะครับของการใช้คำบอกความถี่ สอง ประเภทใน tense นี้นะครับ ถัดไปครับนักเรียน เรามาดูกันว่าเรามาดูกันว่าถ้าสมมุตินะครับ เรามีคำประธานแบบนี้ เราจะใช้ drink หรือว่า drinks กัน ข้อแรกครับ I จุดจุด drink milk every day หรือ drinks milk every day อันไหนครับ เฉลย drink เป็นช่องหนึ่งครับ ไม่เติม s ครับ เพราะประธานเป็นกลุ่มแรกครับ I you we they ข้อ สอง ครับ คิดว่า you ต้อง drink หรือว่า drinks ครับ อ่า ไปเลยครับ you drink เหมือนเดิมครับ ช่องที่ หนึ่ง ครับ เพราะ you ไม่ใช่เอกพจน์บุรุษที่ สาม ผู้ที่ถูกกล่าวถึงนะครับ เราถัดไปครับ he drinks ถูกต้องครับ ต้องเป็น drinks นะครับ เพราะ he เนี่ยเป็นเอกพจน์บุรุษที่ สาม นะครับ ผู้ถูกกล่าวถึงคนเดียวนั่นเองนะครับ ถัดมาครับ Tom drink หรือว่า drinks ครับเฉลยครับ drinks นะมันต้องเติม s ครับ มันต้องเติม s เลยนะครับที่กริยานะครับ เพราะทอมเป็นเอกพจน์บุรุษที่ สาม ถูกกล่าวถึง Tom and Jack กี่คน สอง คน ถูกกล่าวถึงนะ ใช้ drink หรือว่า drink ครับ ไปเลย drink ครับ ไม่เติม s ครับ เพราะหลายคนไม่ใช่คนเดียว แล้ว she แล้วครับ drink หรือว่า drinks ครับดื่มนมทุกวัน ไปเลยครับ drinks milk every day หล่อนดื่มนมทุกวันนะครับ เติม s ครับ it แล้วครับ drink หรือว่า drinks ครับ ไปเลยครับ drinks ครับแม่หลายคนบอกหมูจังเลยจำได้มันง่ายนะครับ มี choice สอง choice นะครับ drinks milk every day มันดื่มนมทุกวัน ถัดมาครับ a cat drink หรือว่า drinks ครับ แน่นอนครับมันต้องเป็น drinks milk every day a cat เนี่ยถูกกล่าวถึงไม่ใช่ผู้พูด ไม่ใช่ผู้ฟัง แต่เป็นผู้ถูกกล่าวถึงและ a cat มีตัวเดียวด้วยนะครับ ถัดมาครับ they อันนี้ง่ายเลยครับ drink หรือว่า drinks ครับอ่า drink milk every และ we drink milk every day เห็นไหมครับ เลือกประธานกับกริยาให้ตรงกันแล้วมันจะง่ายนะครับ ถัดมาครับ หลักการทำประโยค Present Simple ให้เป็นปฏิเสธ ก่อนอื่นนะครับ นักเรียนจะต้องดูคำกริยาพวกนี้ก่อนว่าเป็นช่อง หนึ่ง หรือช่อง หนึ่ง เติม s ครับ ถ้าเป็นช่อง หนึ่ง นักเรียนเลือก do not มาแทรกไว้ข้างหน้าเลยครับ ถ้าเป็นช่อง หนึ่ง เติม s นะครับ ให้เลือก does not มาแทรกไว้ข้างหน้าครับ ตัวอย่างเช่นคำว่า drink ก็จะเป็น do not drink หรือยุบย่อครับ don't drink ถ้าเป็น drinks เติม s ก็จะเป็น does not drink หรือ doesn't drink เห็นไหมครับคำอื่นก็เหมือนกันครับนักเรียน run ก็เป็น do not run don't run นะครับเป็น runs ก็จะเป็น does not run doesn't run ไหมครับออกออกเสียงให้ชัดๆนะครับ watch ก็เป็น do not watch หรือ don't watch ก็ได้นะครับหรือเป็น watches ก็จะเป็น does not watch doesn't watch นะครับ ถัดมาครับ uh, eat ก็จะเป็น do not eat don't eat ถ้าเป็น eats ก็จะเป็น does not eat นะครับ หรือเป็น doesn't eat นะครับ do ก็จะเป็น do not do don't do หรือเป็น does ก็เป็น does not do doesn't do นักเรียนสังเกตนะครับกริยาช่องที่หนึ่งเติม s เมื่อเอา does เข้ามาช่วยแล้วกริยากลับไปช่องหนึ่งเหมือนเดิมนะครับ ไม่ต้องเติมอะไรอีกแล้วนะครับ นี่คือหลักการทำเป็นปฏิเสธนะครับ จากดื่มก็จะกลายเป็นไม่ดื่มนะครับและความหมายอื่นๆนะครับ ถัดมาครับ เรามาดูกันนะครับ ตัวอย่างเช่นประโยคนะครับ I do not run นะครับ แปลว่า โอ้โทษทีนะครับ I do not run ฉันไม่วิ่ง You do not run คุณไม่วิ่ง We do not run แปลหน่อยสิครับ Tom and Jim do not run. Those cats do not run. He does not run. She does not run. It does not run. Tom does not run. Jim does not run. That cat does not run. ทั้งหมดแปลว่าไม่วิ่งนะครับ เป็นปฏิเสธนะครับนักเรียน ถัดมาครับทำเป็นคำถาม ถ้าเป็นคำถามนักเรียนต้องใช้สูตรครับกริยาช่วยประธานกริยาแท้นะครับ ถ้ามีส่วนขยายใส่ไปเลยนะครับ ตัวอย่างเช่น เช่นนะครับ you drink milk every day เวลาเป็นคำถามนะครับนักเรียนกริยาช่วยของนี้ drink เป็นช่องหนึ่งกริยาช่วยคือ do ก็แค่เอา do ขึ้นหน้าก็จะเป็น do you drink milk every day เห็นไหมครับ เกิดความเปลี่ยนแปลงนะครับ แค่เอากริยาช่วยประธานกริยาแท้มาเรียงใหม่ และใส่ส่วนขยายเข้าไปคำถามก็จะเกิดขึ้น ประโยคนี้จะแปลว่า คุณดื่มนมทุกวันใช่ไหม และเวลานักเรียนออกเสียงพยายามออกเสียงท้ายสูงนะครับ ก็เป็น Do you drink milk every day? เห็นไหมครับ คุณดื่มนมทุกวันใช่ไหม Yes, I do. No, I don't. ใช่ ฉันดื่ม ไม่ ไม่ได้ดื่มนะครับ อันนี้ครับ Those dogs run fast ก็จะเป็น Do those dogs runs run fast นะครับสุนัขเหล่านั้นวิ่งเร็วใช่ไหม Yes, they do. No, they don't ใช่ไหมครับ สังเกตนะครับ ถาม do ตอบ do นะครับ ตอบ don't ใช่ไหมครับ มันจะสอดคล้องกันหมดนักเรียน ถ้าเป็นกลุ่มที่เป็นกริยาเอกพจน์บ้าง จาก Tom drinks milk every day ก็จะเป็น Does Tom drink milk every day ไหมครับ เอากริยาช่วยเพราะ drink มันเติม s นะครับ เอา does มาไว้ข้างหน้าเลยครับนักเรียน ก็เรียงประโยคปกตินะครับ เป็น Does Tom drink milk every day? มี drink ไม่เติม s อีกแล้วนะครับ เพราะเราเอา does เข้ามาช่วยแล้ว เวลาตอบ yes yes he does นะฮะถาม does ตอบ does no he doesn't นะครับ ใช้ he แทน Tom นะครับ ไม่เขาไม่ได้ทำไม่ได้ดื่ม ต่อมาครับ That dog runs fast. Run เติม s นะครับ ไม่เหมือนตะกี้นะครับตะกี้มันไม่เติม s นะครับ อันนี้เติม s นะครับ ก็จะเป็น Does that dog run fast? หมาตัวนั้นวิ่งเร็วใช่ไหมโอ้คุณครูตอบผิดอีกแล้วนะครับ โอ้ตรงนี้จริงๆแล้วนักเรียนจะต้องเป็น ไม่ใช่ he นะครับ ต้องเป็น it นะครับ Yes, it does. No, it doesn't นะครับแหมใช้ he แทน dog แล้วครับ <laughs> เอาถัดไปนะครับนักเรียน ให้นักเรียนแปลคำถามต่อไปนี้ Do you brush teeth in the morning? แปลว่า ตรงไหมตรงไหมอ่ะเรามาดูกัน คุณแปรงฟันในตอนเช้าใช่ไหมเห็นไหมครับ มันมันต้องเป็นใช่ไหมนะครับ Does Tom take a shower? แปลครับ โอ้ต้องตอบก่อนนะครับ Yes, I do นะครับ No, I don't นี่ตอบด้วยนะครับ ข้อ สอง ครับ Does Tom take a shower? แปลว่า ทอมอาบน้ำใช่ไหม ตอบครับ ทอมเป็น he ใช่ครับ ก็จะเป็น yes, he does. No, he doesn't. ต่อไปครับ Do Tom and Jim watch T V? แปลว่า ทอมและจิมดูทีวีใช่ไหม ตอบว่า yes, they do สองคนใช้ they ครับ พวกเขานะครับ ถ้าไม่ล่ะครับ No, they don't นะครับ ถัดมาครับ Does the boy play football? แปลว่า ง่ายครับอันนี้ เด็กชายเล่นฟุตบอลใช่ไหม ตอบว่า yes, he does และ no, he doesn't นะครับ เอาละหวังว่านักเรียนพอจะเข้าใจ ถัดไปครับ Do they play football? พวกแปลว่า พวกเขาเล่นฟุตบอลใช่ไหม ตอบว่า yes, they do. No, they don't นะครับ นี่คือคอนเซปต์ของการตั้งคำถามที่ต้องตอบใช่ไม่ใช่นะครับ ถัดไปครับนักเรียน การตั้งคำถามด้วย question word question word คืออะไร คือคำที่ใช้ถามครับ ซึ่งมันมักจะขึ้นต้นด้วย ดับเบิลยู เอช หรือขึ้นต้นด้วย H นะครับ ซึ่งคุณครูเลือกมาทั้งหมดนะครับ ก็จะ หก คำนะครับ ได้แก่ who ใคร what อะไร where ที่ไหน when เมื่อไหร่ ส่วนขึ้นต้นด้วย H ครับ how อย่างไร how often บ่อยแค่ไหนนะครับ อีกครั้งครับ ทวนครับ who what where when how how often เอาละครับ นี่คือ question word ที่ครูจะใช้ ถัดมาครับนักเรียน สูตรการตั้งคำถามด้วย question word นะครับ ก็ไม่ยากครับนักเรียนนะครับ ถ้าถามหาประธานนะครับ ประธานเป็น สอง อย่างก็คือประธานที่เป็นคนกับประธานที่เป็นสัตว์สิ่งของนะครับ เรามาดูกัน who หรือ what ก็ได้นะครับ บวกกริยาแท้ บวกส่วนขยาย เรียงปกติเลยครับนักเรียน อย่างเช่น who drink water ใครดื่มน้ำ What drink water อะไรดื่มน้ำ ตอบครับ Who drink water ตัวอย่างเช่นอันนี้ครับ What drink water? A cat drink water. Who drink water? I drink water. ฉันดื่มน้ำนะครับคำตอบมันสลับสลับไปนิดนึงไม่เป็นไรนะครับ อีกครั้งครับ What drink water อะไรดื่มน้ำตอบ A cat drinks water.
Who drink water? ใครดื่มน้ำตอบ I drink water. ฉันดื่มน้ำนะครับ ส่วนที่สองครับนักเรียนการถามหาส่วนอื่นๆของประโยคนะครับ คุณครูจะใช้ what อะไร who ใคร where ที่ไหน when เมื่อไหร่ how อย่างไร how often นะครับ บ่อยแค่ไหน สูตรนะครับ question word กริยาช่วย ประธาน กริยาแท้ ส่วนขยายถ้ามีนะครับ ตัวอย่างประโยคครับนักเรียน What do you drink in the morning? นะครับ What เป็น question word do กริยาช่วย you ประธาน drink กริยาแท้ in the morning ส่วนขยาย เวลาแปลนะครับก็จะแปลว่า คุณดื่มอะไรในตอนเช้า คุณดื่มอะไรในตอนเช้า I drink water in the morning. ฉันดื่มน้ำในตอนเช้านะครับ ถาม do ตอบ drink ช่องที่หนึ่ง do ใช้กับกริยาช่องที่หนึ่งย้ำนะครับอ่าอ่าถัดมาครับนักเรียน When do you brush teeth? When do you brush teeth? อ่าคุณอ่าแปลว่า คุณแปรงฟันเมื่อไหร่นะครับคุณแปรงฟันตอนไหนเมื่อไหร่นะครับ ตอบก็เป็น I brush teeth in the morning เห็นไหมครับ ถาม do ใช้ brush ธรรมดาไม่ต้องเติม s es นะครับ เพราะมันใช้ do นะครับ ข้อต่อมาครับ ลองถามด้วย does บ้าง Where does Tom take a shower? ซึ่งแปลว่า ทอมอาบน้ำที่ไหนนะครับ ตอบว่าถาม does ดูนะครับ ตอบว่า He takes the shower in the bathroom. Take เติม s ครับ เห็นไหมครับ ถาม does ต้องเติม s ที่กริยานะครับนักเรียน ฉันอาอาบน้ำที่ โอ้นี่คุณครูใช้แปรงฟันนะครับ ต้องเป็นอาบน้ำนะครับ ฉันอาบน้ำที่ห้องน้ำนะครับ How often do Tom and Jim watch T V? แปลว่า ทอมและจิมดูทีวีบ่อยแค่ไหน ตอบว่า They watch T V once a day เห็นไหมครับ watch ไม่เติม s นะครับ พวกเขาดูทีวีหนึ่งครั้งต่อวัน ต่อมาครับ When does a boy play football? แปลว่า เด็กชายเล่นฟุตบอลเมื่อไหร่ ตอบว่า He play football in the morning. เขาเล่นฟุตบอลในตอนเช้านะครับอ่า Who play football? ใครเล่นฟุตบอล นี่ถามหาประธานเลย ใครเล่นฟุตบอล เห็นไหมครับ ถ้าตอบต้องตอบแบบนี้ครับ Tom plays football. Tom เล่นฟุตบอลนะครับ เอาละครับ I hope that it enjoy you. ฉันหวังว่ามันจะสร้างความประทับใจให้คุณนะ The end จบอีกคลิปครับ แล้วเจอกัน ถ้าไม่เข้าใจนักเรียนเปิดเล่นใหม่ ดูใหม่ให้เข้าใจนะครับ โอเคครับ สวัสดีแค่นี้ครับ แล้วเจอกัน Goodbye.